สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในช่องดูแล้วรวยนะครับ วันนี้ผมก็ จะมาสรุป สาม ตัวบนหวยรัฐบาลให้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้นนะครับ ขอให้ปังๆไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านก็มาพบกับเช่น สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในช่องดูแล้วรวยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาลง สาม ตัวบนให้นะครับ และ สอง ตัวบนให้นะครับ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน หกแปด นะครับ ของวันนี้นะครับ สาม ตัวบนและ สอง ตัวบนนะครับ ก่อนจะรับชมก็มาฟังคำเตือนกันสักนิดนึงนะครับคำเตือนให้เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่ให้ไปทำสิ่งที่ผิดกฎหมาย ทุกกรณีครับ มาดู สาม ตัวบนกันเลยครับ สาม ตัวบนก็จะมี หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง ตัวบนก็จะมี สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ ครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆนะครับ